หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
เจริญธรรมสำนึกดีผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่านค่ะ รายการต่อจากนี้ไปจะเป็นการแนะนำจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่พึ่งตนเองได้ ท่านเสียสละบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่น ทำงานฟรีด้วยใจที่ผาสุก พร้อมกับการลดกิเลสไปพร้อมกัน โดยการให้แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ ขอเชิญผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่านมารู้จักกับพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมกันเลยนะคะ